สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามสิบในเทศกาลธรรมดานะครับเรามาถึงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะครับเดือนแม่พระแห่งลูกประคำอย่าลืมสวดสาพระคำกันนะครับ พ่อยังรู้สึกว่าเดือนนี้นะครับคริสตังกระตือรือร้นที่วัดพ่อก็สวดทุกเย็นหน้าถ้ำแม่พระนะครับขอให้เรา อย่าลืมนะครับฝากชีวิตไว้กับ พระเป็นเจ้าผ่านทางคำภาวนาโดยอาศัยแม่พระวิงวอนเพื่อเรา บางทีเขาอาจจะเป็นคนดีที่ถือตามธรรมบัญญัติครบถ้วน แต่พอเขาเริ่มโอ้อวดและมองคนอื่นว่าไม่ดีเท่าเขาทันทีความดีที่อาจมีในชีวิตของเขาก็สูญหายกลายเป็นสิ่งไร้ค่าไปทันที เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแนวความคิดหลักคือเรื่องการสวดภาวนาอย่างไม่หยุดหย่อนอย่าท้อแท้ แต่มั่นคงในคำภาวนาต่อพระเจ้าด้วยความไว้วางใจมาอาทิตย์นี้พระวรสารนักบุญลูกาเป็นเรื่องท่าทีของผู้สวดภาวนา พระเยซูเจ้าทรงสอนบทภาวนาที่ประเสริฐที่สุดแก่เราคือบทข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย และพระองค์ยังทรงสอนบุคลิก ทัศนคติของคนที่จะสวดภาวนาด้วย ว่าเขาต้องมีความสุภาพถ่อมตน ที่จริงในพระวรสารนักบุญมัทธิวพระเยซูเจ้าทรงสอนท่าทางของการสวดภาวนาด้วยซ้ำไปโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับพระเยซูเจ้าทรงสอนบทภาวนาที่ประเสริฐที่สุดคือบทข้าแต่พระบิดานะครับ บทนี้นะครับเป็นบทที่เราคาทอลิกกับพี่น้องโปรเตสแตนต์มาตกลงกันว่าแม้พระคัมภีร์ของเราอาจจะใช้คำที่แตกต่างกันแต่บทข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ยเราจะแปลให้ตรงกันทุกคำเพื่อเวลาเรามาพบกันเรามาทำกิจกรรมร่วมกันเราจะได้สวดภาวนาด้วยกันได้เหมือนกันอย่างเต็มปากเต็มคำเพราะเป็นบทภาวนาของพระเยซูเจ้าที่เรารักนะครับ แต่นอกจากพระเยซูเจ้าจะสอนบทภาวนาที่ประเสริฐที่สุดคือบทข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์ยังสอนท่าที ทัศนคติด้วยนะครับ ในบทพระวรสารนบุญมัทธิวบทที่หกนะครับ ข้อห้าถึงสิบหก เมื่อท่านอธิษฐานภาวนาอย่าเป็นเหมือนบรรดาคนหน้าซื่อใจคด เขาชอบยืนอธิษฐานภาวนาในศาลาธรรม และตามมุมลานเพื่อให้ใครเห็น เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขา ได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่ออธิษฐานภาวนาจงเข้าไปในห้องส่วนตัวปิดประตูอธิษฐานต่อพระบิดาของท่าน ผู้สถิตทั่วทุกแห่ง แล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง จะประทานบำเหน็จให้แก่ท่าน นี่เป็นท่าทีท่าทาง ทัศนคติ การสวดภาวนา เมื่อท่านอธิษฐานภาวนาจงอย่าพูดซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคนต่างศาสนาเขาคิดว่าถ้าเขาพูดมาก พระเจ้าจะจงสดับฟังเขา อย่าทำเหมือนเขาเลยเพราะพระบิดาของท่านทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการอะไร ก่อนที่ท่านจะขอเสียอีก บางทีการจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าตนศรัทธามีชีวิตภายในลึกซึ้งก็อาจจะพูดมากพูดออกมาจากจิตใจ บรรยายความในใจยืดยาวเพื่อพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกซาบซึ้ง พระเยซูเจ้าทรงสอนว่าถ้าจะสวด ให้ภาวนาว่า และพระองค์ก็ทรงสอนบทภาวนา ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับเรียกพระว่าเป็นพ่อ ในบทข้าแต่พระบิดาพระเยซูเจ้าทรงสอนว่าเมื่อลูกจะสวดภาวนาให้วางตำแหน่งตัวเองให้ถูกต้องเสียก่อน คำภาวนาที่พระเยซูเจ้าสอนว่าพระองค์สถิตในสวรรค์ เพื่อจะเตือนตัวเองว่าพระองค์ทรงประทับอยู่เบื้องบนและลูกอยู่ข้างล่างเป็นคนบาปต่ำต้อย มีชีวิตอยู่ในโลกพระองค์อยู่ตรงนี้ ลูกอยู่ตรงนี้เราจึงพูดคำว่าพระองค์สถิตในสวรรค์แท้ที่จริงเพื่อต้องการเตือนตัวเองว่าลูกอยู่ตรงนี้มีความสุภาพต่ำต้อยพระองค์อยู่ข้างบนนะครับลูกต้องขอพึ่งพาพระองค์ เข้ามาวิงวอนขอต่อพระองค์ผู้ ประทับในสวงสวรรค์นี่นะครับเมื่อบทภาวนาของพระเยซูเจ้าลึกซึ้งนะครับเรา วางตำแหน่งตัวเองให้ถูกต้องซะก่อนเราจะสวดภาวนาพระองค์สถิตในสวรรค์ วงเล็บไว้เป็นที่รู้กันว่าแล้วลูกอยู่ที่นี่ในโลกที่น่าสงสารต่ำต้อยเป็นคนบาป พระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าจึงทรงสอนเรื่องท่าทีของผู้สวดภาวนา ด้วยอุปมาของฟาริสีที่อวดตัว ทำท่าสวดภาวนากางแขนแหงนหน้าขึ้นฟ้าอย่างสง่าผ่าเผยภูมิใจในความดีของตนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราบอกแล้วว่าโมเสสสวดภาวนาโมเสสชูมือขึ้นเป็นท่าสวดของคนตะวันออกกลางนะครับสวดภาวนาพอโมเสสอายุมากแล้วเมื่อยล้าแขนตกลงนะครับก็ต้องมี เฮอนะครับแล้วก็มี ผู้รับใช้ชูแขนขึ้นจะได้สวดภาวนาได้นะครับเพราะฉะนั้น การสวดภาวนาจะสวดอย่างสง่าชูแขนใช่ไหมครับนี่ก็เลยอวดตัวนะก็เวลาสวดก็กางแขนนะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าสอน บางทีเขาอาจจะเป็นคนดีที่ถือตามธรรมบัญญัติเนี่ยคนเนี่ยที่ทำท่าสวดภาวนากางแขนแหงนหน้าขึ้นฟ้าอย่างสง่าผ่าเผยภูมิใจในความดีของตน บางทีเขาอาจเป็นคนดีที่ถือตามธรรมบัญญัติครบถ้วน ก็ได้ แต่พอเขาเริ่มโอ้อวด และมองคนอื่นว่าไม่ดีเท่าเขา ทันทีความดีที่อาจมีในชีวิตของเขา ก็สูญหายกลายเป็นสิ่งไร้ค่าไปทันที ท่าทางไม่เหมาะสมของเขาเริ่มต้นจากตำแหน่งที่เขาเลือกยืนสวดภาวนา คือด้านหน้าในพระวิหารเพื่อให้ใครๆเห็นเขาว่าศรัทธา และเนื้อหาคำภาวนาก็มีแต่ชมเชยตัวเองและนำเอาไปเปรียบเทียบข่มคนเก็บภาษีเพื่อทำให้ตนเองดูสูงส่งกว่า คำ เปรียบเทียบตัวเองว่าสูงกว่าคนเก็บภาษีซึ่งชาวยิวถือว่าเป็นคนบาปเปรียบเทียบอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ พระเยซูเจ้าทรง อุปมานะครับแล้วก็ให้ตัวอย่างของการที่สวดภาวนาและบางครั้งเราก็มีทัศนคติไม่ถูกต้องอย่างนี้นะครับ พระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าทรงสอนเรื่องท่าทีของผู้สวดภาวนาด้วยอุปมา เรื่องของฟาริสีที่อวดตัว ทำท่าสวดภาวนากางแขน แหงนหน้าขึ้นฟ้าอย่างสง่าผ่าเผยภูมิใจในความดีของตน บางทีเขาอาจจะเป็นคนดีที่ถือตามธรรมบัญญัติครบถ้วน แต่พอเขาเริ่มโอ้อวดและมองคนอื่นว่าดีไม่เท่าเขา ทันทีความดีที่อาจมีในชีวิตของเขาก็สูญหาย กลายเป็นสิ่งไร้ค่าไปทันที ท่าทางไม่เหมาะสมของเขาเริ่มต้นจากตำแหน่งที่เขาเลือกยืนเวลาสวดภาวนาคือด้านหน้าในพระวิหารเพื่อจงใจให้ใครๆเห็นเขาว่าศรัทธา และเนื้อหาคำภาวนาที่มีแต่ชมเชยตัวเองและนำเอาไปเปรียบข่มคนเก็บภาษีเพื่อทำให้ตนเองดูสูงส่งกว่า ส่วนคนเก็บภาษีซึ่งสังคมถือว่าเป็นคนบาปเขาอยู่ห่างออกไปด้านหลัง ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าได้แต่ค่อนอกพูดว่า ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วย เราบอกท่านทั้งหลายว่าคนเก็บภาษีกลับไปบ้าน ได้รับความชอบธรรม แต่ชาวฟาริสีไม่ได้รับเพราะว่าผู้ใดที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดที่ถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น คำภาวนาเป็นการสนทนากับพระเป็นเจ้าคนเราสนทนาเรื่องอะไร กับพระเจ้าอ่านี่เป็นประเด็นนะครับการสวดภาวนาคือการสนทนากับพระเป็นเจ้าเราคุยกับพระเจ้าแล้วเราเราคุยเรื่องอะไร ก็เรื่องที่เราทุกข์ใจ ทำไม่ไหว ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเราอยู่ในสภาพเช่นนี้เราจะกล้าหยิ่งจองหองหรือ หรือเมื่อเราสวดภาวนาจึงเริ่มต้นด้วยความสุภาพถ่อมตน รู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมเป็นคนบาป อ่อนแอ แต่พระเจ้าทรงเมตตารับฟังคำทูลขอของเรา ไม่ใช่มาสวดแล้วอวดตัวว่ามีความดีและสูงส่งเหนือกว่าคนอื่นๆ เรื่องที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าฮะเรื่องที่เราอยากจะสวดภาวนาคือเรื่องที่เราทำไม่ไหวมาขอพระเจ้าช่วย เรื่องที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าครับ แน่นอนเรายิ่งต้องรู้สึกถ่อมตนเพราะเรากำลังรับรู้บุญคุณที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือเราให้รอดพ้นเรื่องเลวร้ายต่างๆมาได้ เธอมาขอบคุณพระเธอก็ยิ่งสุภาพถ่อมตนว่าโอ้โหถ้าไม่มีพระองค์ลูกไม่สามารถจะผ่านเรื่องนี้มาได้เลย บางคนมาขอบคุณพระใน กลายเป็นคนที่ภาคภูมิใจ รู้สึกว่าเด่นกว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่น ชนะคนอื่นอันนี้ก็เป็นท่าทีที่เราจะมาคุยกับพระเจ้าด้วยท่าทีที่ไม่ถูกต้องนะครับ ในขณะเดียวกันพระคัมภีร์เสนอว่าถ้าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักคนยากจนต่ำต้อย ในขณะเดียวกันพระคัมภีร์เสนอว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นผู้ที่รักคนยากจนต่ำต้อย แล้วเราจะไปแสดงตัวเป็นคนหยิ่งจองหอง ลูกมาขอบคุณพระองค์ที่ลูกประสบความสำเร็จเหนือกว่าคนอื่นๆอ่ะตายแล้วเธอจะมาขอบคุณพระเธอจะมาวางตัวว่าเธอเหนือกว่าคนอื่นๆมีแต่ว่ามาขอบคุณพระที่ให้ลูกประสบความสำเร็จถ้าไม่มีพระองค์ลูกก็ไม่มาถึงวันนี้ พระองค์ทรงช่วยเหลือลูกโปรดเมตตาช่วยเหลือคนอื่นด้วยเออเราก็คิดเก่งคิดเป็น ในขณะเดียวกันพระคัมภีร์เสนอว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักคนยากจนต่ำต้อย บทอ่านที่หนึ่งหนังสือบุตรศิรานะครับก็เลยเสนอความคิดว่าพระเจ้าอยู่ข้างคนจน พระองค์ไม่ทรงเลือกที่รักมักที่ชัง พระองค์ไม่ทรงลำเอียง ทำให้ผู้ยากจนต้องได้รับความเสียหาย แต่ทรงฟังคำวอนขอของผู้ถูกข่มเหง พระองค์ไม่ทรงเมินเฉยคำวอนขอของลูกกำพร้า และไม่ทรงเมินเฉยเมื่อหญิงม่ายมาระบายความทุกข์แด่พระองค์ เราไม่ใช่คนที่เดือดร้อนทีก็วิ่งมาหาพระเจ้าขอความช่วยเหลือที พอสบายก็หลงลืมพระเจ้าไป แต่เราเป็นคนที่ต้องเข้ามาขอความช่วยเหลือต่อพระเจ้าตลอดชีวิตของเรา เพื่อพระองค์จะทรงช่วยเราและสอนเราให้ช่วยเหลือผู้อื่นที่ลำบากต่อไป สำหรับคนทุกข์ใจที่ไม่หยิ่งผยองกับพระเจ้าและเพื่อนพี่น้อง คำวอนขอของเขาจะขึ้นไปถึงเมฆ คำอธิษฐานของผู้ต่ำต้อยทะลุเมฆขึ้นไป และไม่หยุดจนกว่าเขาจะได้รับความบรรเทา จะไม่หยุดจนกว่าพระผู้สูงสุดจะเสด็จมาเยี่ยมและตัดสินประกาศความบริสุทธิ์ของผู้ชอบธรรมนะครับบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เอามาจากหนังสือบุตรศิราก็เป็นทัศนคติที่ พระวาจาของพระเผยเผยถึงสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงพอพระทัยและพระบุคลิกของพระเป็นเจ้าพระองค์ทรงยืนอยู่ข้างคนคนชอบธรรมคนยากจนต่ำต้อยนะครับพ่อขออ่านบทอ่าน บุตรศิราบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้หน่อยนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษา พระองค์ไม่ทรงเลือกที่รักมักที่ชังพระองค์ไม่ทรงลำเอียง ทำให้ผู้ยากจนต้องได้รับความเสียหาย แต่ทรงฟังคำวอนขอของผู้ถูกข่มเหง พระองค์ไม่ทรงเมินเฉยต่อคำวอนขอของลูกกำพร้าและไม่ทรงเมินเฉยเมื่อหญิงม่ายระบายความทุกข์แด่พระองค์ ผู้ใดเต็มใจรับใช้พระเจ้าย่อมเป็นที่ยอมรับของพระองค์ คำวอนขอของเขาจะขึ้นไปถึงเมฆ คำอธิษฐานของผู้ต่ำต้อยทะลุเมฆขึ้นไปและจะไม่หยุดจนกว่าเขาจะได้รับความบรรเทา จะไม่หยุดจนกว่าพระผู้สูงสุดจะเสด็จมาเยี่ยมและตัดสินประกาศความบริสุทธิ์ ของผู้ชอบธรรม เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ เรามาพิจารณาบทอ่านที่สองกันนะครับบทอ่าน ที่หนึ่งหนังสือบุตรศิรานะครับเป็น ท่าทีนะครับที่ผู้เผย พระวาจาของพระเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่าพระเป็นเจ้าทรงพอพระทัยฟังคำภาวนาของคนยากจนนะครับบทพระวรสารนิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าอุปมาก็ให้ท่าทีของคนที่สวดภาวนาว่าจะต้องสวดภาวนาด้วยความสุภาพถ่อมตน บทอ่านที่สองจดหมายในบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่สองนะครับ ถ้าจดหมายฉบับนี้เป็นคำภาวนาของนักบุญเปาโลก่อนถูกประหารชีวิต ไม่มีสักตอนเดียวที่ท่านทวงอะไรจากพระเจ้าเอาละครับ บทพระคัมภีร์ในวันอาทิตย์นี้เรากำลังพิจารณาถึงคำสวด ท่าทีการสวดทัศนคติการสวด ปรากฏว่าจดหมายของนักบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่สองเนี่ยท่านเขียนเวลาท่านถูกจองจำอยู่ในคุก สอนลูกศิษย์แล้วตอนที่เรากำลังจะอ่านต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำสวดที่ไพเราะมากของนักบุญเปาโล ถ้าสมมุติว่านักบุญเปาโลรับใช้พระเป็นเจ้ามาตลอดชีวิตแล้วตอนนี้ท่านกำลังจะถูกประหารชีวิต ไม่มีสักตอนเดียวเลยในคำสวดของท่านที่ท่านรู้สึกว่าต่อว่าพระเป็นเจ้าว่าทำไมท่านรับใช้พระเจ้ามาตลอดชีวิตแล้วได้แค่นี้ ถ้าจดหมายฉบับนี้เป็นคำภาวนาของนักบุญเปาโลก่อนจะถูกประหารชีวิต ไม่มีสักตอนเดียวที่ท่านทวงอะไรจากพระเจ้า หรือแสดงความน้อยเนื้อต่ำใจว่ารับใช้พระเจ้ามาอย่างยาวนาน และทุ่มเททั้งชีวิตแล้วทำไมได้แค่นี้คือกำลังถูกจองจำและรอนำตัวไปประหารชีวิต ตรงข้าม ท่านกลับเขียนว่าท่านได้รับตอบแทนมาครบหมดแล้วโอ้นี่เป็นเป็นคำสวดเพราะถือว่าจดหมายนักบุญเปาโลตอนนี้เป็นคำสวดในชีวิตของคนนะครับที่เขารู้สึกว่าเขาได้มาหมดแล้ว พระเจ้าทรงนำท่านมาถึงปลายทางแล้ว ที่เหลืออยู่คือมงกุฎแห่งความชอบธรรม ท่านไม่ต้องนำความดีอะไรมาโอ้อวดในคำภาวนาแม้ถูกจองจำในคุก และกำลังจะถูกประหาร ท่านรู้สึกว่าที่ผ่านมาดีหมดเลยโอ้โหนี่ก็วันหนึ่งนะครับเมื่อพี่น้องผ่านชีวิตไปพ่ออยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ยได้รู้สึกเลยว่าขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ผ่านมา ดีหมดเลยลูกขอบคุณพระองค์แม้จะมีบางอย่างไม่ได้อย่างใจหรือว่าบางอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดแต่มันมันดีหมดเลยไม่มีอะไรบกพร่องแล้วมาถึงวันนี้นะครับ ท่านไม่ต้องนำความดีอะไรมาโอ้อวดในคำภาวนาแม้ถูกจองจำในคุกและกำลังจะถูกประหาร ท่านรู้สึกว่าที่ผ่านมาดีหมดเลย นี่เป็นหัวใจของคนสวดภาวนาที่มีความไว้วางใจต่อพระเจ้าอย่างที่สุด ทัศนคติของท่านเป็นแบบอย่างแก่คริสตชน ตั้งแต่พระศาสนจักรยุคแรกๆให้คิดว่าการถูกประหารชีวิตการถูกเบียดเบียน เหมือนดั่งการถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า อันนี้เป็นพระศาสนจักรยุคแรกๆเลยนะครับ นักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์เขาสอนเราว่าเวลาเราโดนเบียดเบียนหรือว่าเรากำลังจะสิ้นใจให้เรารู้จักหัดคิดว่าเรากำลังจะถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชา ที่พระเป็นเจ้าทรงพอพระทัย เราไม่มีอะไรจะถวายแด่พระ ความทุกข์ของเราการโดนเบียดเบียนและแม้เวลาเขาจะพาเราไปตัดศีรษะ เรากำลังจะถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชา ภาคภูมิใจมีความสุข ลูกที่รักยิ่งชีวิตของข้าพเจ้ากำลังจะถูกถวายเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้ว ถึงเวลาแล้วที่ข้าพเจ้าจะต้องจากไป ข้าพเจ้าต่อสู้มาอย่างดี วิ่งมาถึงเส้นชัย และรักษาความเชื่อไว้แล้ว ยังเหลืออยู่ก็เพียงมงกุฎแห่งความชอบธรรม ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างเที่ยงธรรม จะประทานให้แก่ข้าพเจ้าในวันนั้น จิตใจของนักบุญเปาโลทำด้วยอะไรนะครับ แพร่ธรรมมาตลอดชีวิตทุ่มเทมาตลอดชีวิตถูกชาวยิวใส่ร้าย จับส่งตัวให้กับทางการโรมันแล้วทางการโรมันก็กำลังจะรอประหารเพียงแต่ขังไว้ในคุกท่านกลับรู้สึกว่า ท่านได้จากพระเป็นเจ้ามาครบถ้วนหมดแล้วชีวิตกำลังจะหลั่งเป็นเครื่องบูชาที่เหลืออยู่ก็คือ มงกุฎที่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างเที่ยงธรรมจะประทานให้แก่ข้าพเจ้าโอ้ แต่ที่สำคัญประโยคถัดไปครับ ที่สำคัญคำภาวนายอดเยี่ยมของท่านมิได้เป็นคำภาวนาที่มุ่งมาที่ตนเองอย่างเห็นแก่ตัว แต่ท่านภาวนาด้วยความคิดถึงคนอื่น ที่เหลืออยู่ก็คือมงกุฎแห่งความชอบธรรมที่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงตัดสินอย่างเที่ยงธรรมจะประทานให้แก่ข้าพเจ้าแล้วประโยคถัดมานี่ครับ และมิใช่เพียงข้าพเจ้าเท่านั้น แต่จะประทานให้แก่ทุกคน ที่มีความรักเฝ้ารอคอยการสำแดงพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันนี่ประโยคนี้เป็นประโยคที่เด็ดขาดมากของนักบุญเปาโลนะครับ ท่านขอบคุณพระเป็นเจ้าที่เหลืออยู่ก็คือมงกุฎแห่งความชอบธรรมที่พระเป็นเจ้าจงประทานให้ข้าพเจ้าไปว่าท่านได้รับชัยชนะแล้วนะครับพระเจ้าผู้ทรงตัดสินอย่างเที่ยงธรรมจะประทานให้แก่ข้าพเจ้า และมิใช่ให้แก่ข้าพเจ้าเท่านั้น แต่จะประทานให้ทุกคนที่มีความรักเฝ้ารอคอยการสำแดงพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ ทุกวันนี้มีคนสวดภาวนาให้แก่เรา แล้วก็สอนเราว่าเราก็ต้องสวดภาวนาให้แก่คนอื่น แล้วเราดูคำภาวนาของนักบุญเปาโลใน เวลาที่ท่านกำลังจะถูกประหารชีวิต ท่านสรรเสริญพระเป็นเจ้าในชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็มีความหวังว่าท่านกำลังจะได้รับมงกุฎแห่งความชอบธรรมคือได้ไปอยู่กับพระในเมืองสวรรค์ เรียกอุตส่าห์คิดถึงคนอื่น และไม่ใช่ให้แก่ข้าพเจ้าเท่านั้นแต่ให้แก่ทุกคน ที่รอคอยการสำแดงพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน ในวันนี้ขอให้เราสวดภาวนาให้แก่กันและกันนะครับเรากำลังจะจบเดือนแม่พระลูกประคำนะครับการสวดภาวนาที่คนอื่นมีให้เราเราต้องขอบคุณพระเป็นเจ้าที่มีคนคิดถึงเรารักเรา เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเรารอดมาถึงวันนี้ก็เพราะว่ามีคนสวดภาวนาให้แก่เรา เราจึงจำเป็นต้องสวดภาวนาให้แก่คนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสตชนสวดให้กับคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วคือสวดให้กับวิญญาณในไฟชำระนะครับขอพี่น้องทุกคนได้รับคำภาวนาจากคุณพ่อจากพระสงฆ์จากซิสเตอร์และขอพี่น้องทุกคนได้สวดภาวนาให้แก่ผู้ที่ต้องการคำภาวนาจากเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาวิญญาณในไฟชำระวิญญาณที่ต้องการพระเมตตาจากพระเป็นเจ้ามากที่สุด สวัสดีครับ